รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน มาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองปี 94 นะครับ เครื่อง 90 HP นะครับ เป็นตัว HPY แท้นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าดีนะครับรถคันนี้น่าจะอาบน้ำมาแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นข้อดีไปนะครับ ใช้กันอีกยาวๆนะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ กระบะหลังมีแม็กไรเดอร์ให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็กให้อย่างดีนะครับ รวมๆผมถือว่าส่วนทรงองเอวเขาดีนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ power มีนะครับกระปุก power เป็นกระปุก power แท้นะครับ HPY แท้นะครับ คานหน้าเดิมนะครับมองง่ายนะครับเป็นอาร์คคมชัดนะครับ แผ่นเพจก็ยังเป็นแผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดดำนะครับ มองง่ายนะครับรถคันนี้นะครับใครหาอยู่คันนี้น่าจับตานะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าดีนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งคนนั่งและคนขับนะครับเบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 108,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทาง นะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแถวแถวโพธารามนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า